ที่หอภาพยนตร์แห่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นหน่วยงานที่เก็บบันทึกประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไว้เท่านั้นนะครับ แต่ที่นี่ยังเป็นพิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทยที่เปิดโอกาสให้คนทั่วไป ได้เข้ามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทย รวมถึงภาพยนตร์โลกอีกด้วยล่ะครับ และเพื่อให้การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทยของเราในครั้งนี้ ได้ข้อมูลครบถ้วน ผมจึงได้นัดกับเจ้าหน้าที่ที่หอภาพยนตร์เอาไว้ท่านหนึ่ง ซึ่งจะพาเราเข้าไปชมด้านในพิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทยกันครับ
วันนี้พี่อุ้ยนะครับจะพาเราไปเยี่ยมชมและให้ข้อมูลกับเราว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ได้ครับ
ไปกันเลยไหมครับพี่
ได้เลยครับ
ไปเลยฮะนำเลยครับพี่อุ้ย
ได้ครับ
นี่คือภาพยนตร์เสียงสีกรุงในนี้คืออะไรยังไงบ้างครับพี่อุ้ย
เสียงสีกรุง ด้านในนี้คือพิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทยนะครับ
ครับ
โดยที่อาคารเนี้ยที่เราเขียนว่าสีกรุงเนี่ย
ครับ
ครับเราจำลองมาจากโรงถ่ายหนังเสียงบันทึกเสียงได้ในฟิล์ม
ครับ
โรงแรกของประเทศไทยนะครับ
โอ
สร้างเส้ร็จปี 2478
ซึ่งวันนี้เราก็จำลองขึ้นมาให้เห็น
จำลองข้างด้านนอกให้ใกล้เคียงว่านี่คือประวัติศาสตร์
ว่า ในอดีตหน้าตาเป็นยังไงอ๋อ
นะครับ คือของจริงเนี่ยสีกรุงของจริงเนี่ยอยู่ที่บริเวณอโศกปัจจุบันนะครับ
ครับ
ปัจจุบันคืออโศกซึ่งไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ซึ่งไม่มีแล้วแทบมองไม่เห็นเลย
แล้วก็ขนาดเนี่ยเขาจะใหญ่กว่าพิพิธภัณฑ์เราประมาณ 4 เท่า เอกลักษณ์ที่ชัดเจนมากของโรงถ่ายแห่งนี้ครับ
ครับ
อันดับแรกคือการแขวนป้ายให้รู้ว่าถ่ายเรื่องอะไรอยู่
อ๋อคือในตอนนั้นถ้าถ่ายเรื่องอะไรก็จะมีบอกชื่อเรื่องเลย
แขวนป้ายบอกตรงนี้ใช่ครับ
เป็นเหมือนการโฆษณาไปด้วยในตัว
โฆษณาด้วยแล้วก็ที่น่าสนใจคือเปิดเหมือนกับสามารถนัดหมายเข้าไปคล้ายๆ กรณีทัศนศึกษาเข้าไปดูวิธีการถ่ายหนังในโรงถ่ายหนังเขาได้
ครับ อ๋อโอ้โหอย่างนี้นี่เอง
แต่ด้วยความที่เป็นหนังเสียงเนี่ยคือคนดูห้ามส่งเสียงเพราะว่าไม่งั้นเสียงจะเข้าไปในหนัง
ครับ จริงต้องเงียบ
นะครับ และเอกลักษณ์อย่างที่ 2 ของโรงถ่ายแห่งนี้คือด้านนี้เลยครับ
ครับ คืออะไรครับ
slate ที่เขาถืออยู่
เฮ้ย
เป็นทรงวงกลม
มันไม่เหมือนในปัจจุบันเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ จะบอกว่าปัจจุบันเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับ
หลายคนเขาไม่เข้าใจครับพี่อุ้ยว่าทำไมเวลาถ่ายหนังหรือว่าถ่ายภาพยนตร์ทำไมมันถึงต้องมีสเลดมันเอาไว้เพื่ออะไรครับพี่อุ้ย
มีไว้เพื่อเป็นสัญญาณให้เรารู้ว่าภาพกับเสียงจะอยู่ตำแหน่งไหนถึงจะตรงกันได้ การตีเนี้ยถ้าตีปั๊บเมื่อไหร่แล้วเสียงดังปักเมื่อไหร่นั่นคือตรงกันแต่ถ้าเราเอาเสียงกับภาพเนี้ยไม่ตรงกันที่เหลือก็จะไม่ตรงกัน
อ๋อ ก็คือเป็นเหมือนการบอกจังหวะนั่นเองโอเคเข้าใจแล้ว
ใช่ครับ